พี่น้องเลยเสียมาแจกนักมวยมันนอกระบบ คู่นี้สจศรีมอบอีกเหมือนเดิม
เอา3 ยก 3,000 ครับ
คนละ200เหมือนเดิมนะครับ
คู่ต่อไปก็ ลำน้ำมนต์เล็กกับอิทธิฤทธิ์นะครับขึ้นมารอเลย ลำน้ำมนต์เล็กกับอิทธิฤทธิ์นะครับคู่ต่อไป ยกที่1ครับ
ขอบคุณสจศรี
ช้างศึกเล็กกับแดงครับเป็น
วันนี้ก็มามอบเงินให้นักมวยทุกคู่เลยทีเดียว ครับคู่นี้ว่ายังไง โอ้คนนี้คล้ายๆกันเลยนะครับ ประเภทหาไขมันไม่เจอครับมวยคู่นี้ หุ่นดีทั้งคู่ครับไม่มีไขมันส่วนเกินครับ ครับโยกเข้าไปครับนี่ ช้างศึกเล็ก น้ำดื่มขั้นเทพ เพชรรวมไทยหนองธนามเซอร์วิสนะครับ
เพชรรวมไทยสอยยงเยาคอมพิวเตอร์ลูกหลานน้องทันน้ำ3 ยกกับ 3,000 ครับยกละ1,000ครับ
ลูกหลานพี่น้องตำบลหนองทันน้ำของเรานะครับ
ยกที่1ครับ
เดี๋ยวโอกาสต่อไปช่างวิทย์เราก็จะรังสรรค์หามวยดีๆให้พี่น้องดูแล้วก็มีค่ายมวยเกิดขึ้นแล้ว หนองทันน้ำเซอร์วิส
ก็ติดตามนะพี่น้องนะ
หนองทันน้ำเซอร์วิสบ็อกซิ่ง
วันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยครับ ช่างวิทย์เสียวิทย์หนองทันน้ำเราด้วย ในการต้อนรับอย่างดียิ่ง
หาข้าวหาน้ำให้กรรมการผู้บรรยายด้วยนะครับ ก็19เพชรวิชิต เหลือประมาณ3คู่ครับท่านสจ4คู่กับบนเวที แจกทุกคู่เหลืออีก3คู่ก็ประมาณ3 2 เป็น 6
จัดไป
2 6 12เหลืออยู่ประมาณ 1,200
ยังเหลือยังเหลือ
คนรวยก็รวยคนจนก็จน คนจนซื้อหวย ค รวยซื้อหุ้น
เพชรวิชิตติดต่อทุนการศึกษาด้วยครับ เอ็นซีขาวมา1,500
เอาละครับที่เข้าไปครับนี่ทางด้าน ช้างศึก เอาละครับ มาดูครับท่านผู้ชม ยกที่3ยกสุดท้ายแล้วนะครับ ช้างศึกเล็กกับเพชรรวมไทย เอาช้างศึกเล็กเตะขวาเข้าไปเพชรรวมไทยตั้งศอกเข้ามา เพชรรวมไทยก็แย่ครับว่ากันต่อครับ
3,000 กับ3 ยก
โยกเข้าไปใหม่ครับช้างศึก
ยกสุดท้ายครับ
เอาแทงเข่าซ้ายต่อยขวาช้างศึกแข้งขวาอีกทีนึง
ช้างศึกเล็ก แดงนี่น้ำดื่มขั้นเทพครับน้ำเงินนี่สอยยกยอคอมพิวเตอร์
เพชรรวมไทยก็เก้ๆกังๆหน่อยวันนี้ ขณะที่ช้างศึกแกเดินออกอาวุธ โยกเข้าไปครับ เชิญท่านสจเลยครับบนเวทีเลยครับท่านสจ นักมวยยังอยู่ก่อนนะครับนักมวย
นักมวย ครับรับแจกก่อนครับรับรางวัลน้ำใจก่อนครับ
รับทิปจากท่านสจศรีก่อน
รับรางวัลน้ำใจก่อนครับ
นี่ครับสจศรี เอากาวเนี่ยขีดออกนั่นได้อีพอ